สวัสดีครับอยู่ในเกม Room Smash นะครับครับก็ตรงนี้เลยนะครับ ครับที่ยังไม่เคยดูช่องพี่ควายมานะครับ ครับคือเอ่อ ไอ เอจิกโปรนะครับก็ไปติดตามได้นะครับ นี่เลยครับกูปิดเสียงไว้ก่อนเลยครับอุ้ยเช็ด มีอาวุธหลากหลายอันนี้อะไรวะเนี่ย คือลอง อะไร อะไร โอ้ยเช็ดอะไร ไอ้นี่นอนหลับอยู่ไม่รู้เรื่อง เดี๋ยว ไอ้นั่นมันคุ้น เออมันคุ้นๆเนี่ยไอ้เนี่ยมันคุ้นๆเลย ไอ้ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงที่มันแสดงเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย คุ้นมากเลยเนี่ยมาแยะมาแยะ โบยเฮ้ยมันอยู่ด้านหลังด้วยเหรอวะ มันโอ้น่าจะยากเลย อ่านี่มีมัดด้วยนะครับแต่หน้าจอเดียวกันไป นี่นี่นี่ต่อยปูนต่อยปูน นะดูกระจกรถไฟนะครับหยุดเดี๋ยวดิเข้าไปเข้าไปกูตูจะเข้าไป โอเค เข้าทางเข้าทาง เข้าทางแล้วหยุดเดี๋ยวนี้นะ มึงไอ้กูต่อย โอเค ขอไปฟังก่อน ไป let's go จะขวางทาง อ๋อทุกคนมันลมบอก นั่นก็คือ ซีรีส์นักรบมาแล้ว ซึ่งกูดิจิทัล เดี๋ยวอิดมันจะโดนใส่กัน อิด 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 มันจะโยนใส่ตัวแดงๆใกล้สุด ไปมันจะยืนเออ ไป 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 ขวานกูนี่แหละไป ไปขวานกูไป มีดก็ได้ไป ไม่ไหวแล้ววะ จะมาจะมาจะคุยอะไรเข้ามานะครับ ช่วงนี้ผมเคยลงคลิปนะก็คือโรงเรียนเปิดเทอม แต่ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ มันยืนได้แย่ ต่อยขา เอ้ยระวังรถไฟประทับนะเว้ย ตายยังตายหรือยัง ต่อย โอเคโลนมา โลนนะเอาโลนเอาเอาตึกอะไรโอเค อันนี้ ลำแสงอัลตราดิมินส์ รูปโบไปก่อน ตาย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  บึ้ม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  บาโคมา โอ้ my god บาโคตรงนั้นอีกหนึ่ง ตรงนี้ตรงนู้นอีก ตรงไหน มันโยนเออเช็ดโอ้ยอะไรโอ้ขัง นี่นี่ติดกับรถไฟไว้เลยติดกับรถไฟไว้เลย เดี๋ยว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 ระเบิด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  เฮ้ย แขวะทุกที่กูโมโหจริงจังเลยนะเนี่ยมึงตายเออนี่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 ระเบิดนี้ระเบิดไฟอืมอืม ยังไม่หมดนี่ระเบิดนี้ไปไปอีก เอาระเบิดหมดระเบิดถังไปเลย ระเบิดถังเนี่ยเนี่ยนะ ไม่บึ้มก็ไม่รู้จะทำไมแล้ว ไม่บึ้มก็อืม พระเจ้าก็ บุญแค่ไหนแล้วไม่บึ้ม ไม่บึ้มทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดปลาหยุดปลา อุ้ย เชี่ยรุนแรง ทำเขานะปาเสือ บุ้ม บุ้ม โหไม่มาเลยว่ะอู้เป็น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 ที่ ดาเล่า มาดูกันเลยดาเล่าเลย ไอ้ก็มาไอ้ก็มามา ชัดจะก็จัดพวกที่เมาอะอะไรนะ นี่ปึ้ง เพิร์ดวีเกอร์เคยดูเปล่าปัง ปัง ต้องจัดจัดให้หมดก็ได้ ปัง นี่ยิงอย่างนั้น จะยิงข้างหลังแตกให้ดู จะยิงไว้อันแตกให้ดู อะไรนะปัง ตกไปปืนคน ปรึ นี่มึงไม่รู้สึกเลยอ่ะ ปรึ สิปาเรกะโตสิปารากะโตกิมาเร มันปกป้องแกได้ อ่ะอ่ะ คือ แรงโน้มถ่วงเหรอ ขึ้นสิครับ อุสนิกุสนิกุสว่างตาขึ้นเยอะเออ มันยืนมันกำแพงได้โอ้ อันอื่น ไปที่อื่นดีกว่า อืม นี่คืออะไร ไม่มีคนเลย ต่อ สั่นสะเทือนปืน ไว้แผ่นดินสั่น โอ้จิบหายเอออะ เฮ้ยอะไร ทำทำไม อะไร เลเซอร์เลเซอร์หลุมดำดูดหลุมดำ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  หลุมดำดูดดิโอ้โหค้างโอ้ค้าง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  reset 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 เลย reset ดู reset โอ้ อะ แบบ bug โอ้ ที่มันมีคนเยอะๆนี่ก็ได้สามร้อยหกสิบองศาสามร้อยหกสิบองศาไอ้สามร้อยหกสิบองศาเนี่ย ใช้ใช้ ใช้ จะมาจำมวยจะคุยอะไร ก็มาสิไอ้เควิน อ่ะยัง ไม่ตายวะ โอ้ยเช็ด ผิดหวังวะ ยิงอ้า ไม่ตายก็บุญแล้วปังปัง ไป ขึ้นไปขขยายตัวคืออะไร โอ้ my god โอ้ my god เชื่ออะไรวะเนี่ย ปกติเออเออเอออะไรวะเนี่ย เออ หน้าไม้ อะ วิ่งทำห้องเดียวตายเลย ต่อไปจอก ไป มันนี่จะโดนลิขสิทธิ์ ปัง ปังเออเฮือ เออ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  อย่างนี้นั่นอีกแล้ววะ ไปเดินไปใกล้ๆมันดีวะ ใครกลัววะ เออเฮือ ตายหรือยังแกน่ะ ตายแล้วครับปุ๊บ โยนกันเพื่อความแน่ใจ ปุ๊บ โอเคมันตายจริงชุบ กรากราทำร้ายหมด ต่อไปเออ เอาเป็นนี่เลยกัน คนเยอะดี นี่ฉันรู้ไหมฉันนัดพวกแกมาทำอะไรกัน ทำอะไรอ่ะ อืม มาฆ่าอะไรนะ ฉัน ล้อเล่นใช่ไหม อ้า เอา มันไม่ได้ล้อเล่น ใครสามารถรอดจาก จากแบล็คโฮลนี้ได้ฉัน ไอ้ไอ้ฉันจะฉันจะให้มันมีชีวิตรอดแล้วกัน นิ่งเงียบ นิ่งเงียบ เก็บเศษเก็บเศษก่อนอู้ my god อ่าขี้โกง ไปเลยไป ใครสามารถรอดจากทอร์นาโดสามลูกนี้ได้เอาไปเลย บวกอันนี้ไปอีกหนึ่งเฮ้ยอะไรวะอะไรวะนี่เอออะไรวะเนี่ย เฮ้ยได้ผู้โชคดีแล้ว เออฉันได้ได้อะ การท่องลอยอวกาศ ชิง ถ้าแกไม่รอดนะฉันจะปาอิฐใส่ ปาก้อนหิน ปาอิฐใส่แกตั้งนานแล้ว อุ้ยเหี้ยนี่ อืมอืมน่า มันใส่ไว้ ฆ่าไม่ได้ ขอชุบชีวิตมันก่อน ไอ้ดูซี่มาซื้อผัก คนนี้นะมันซื้อผักเหมือนกันเหรอเออจะ อะไร เดี๋ยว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  มานี่เลยมา มานี่มานี่มาเดี๋ยวเดี๋ยวคนคนคนไอ้ชิ เลื่อยนี่คืออะไรวะเลื่อย เลื่อย เลื่อย มันกระเด้งเลยวะ กระเด้งไหม ฉันต้องการเหรอฉันต้องการ ซื้อนมสามอันเลย กูแม่นขนาดไหนปึ๊ก อืมฟรี ฟรี เก็บที่ไร หยุดเดี๋ยวนี้อ้าว ชิต ต้องเก็บอาวุธไว้ใน กล่องลังกล่องลังครับ กล่องลังครับช่วยช่วยเก็บอาวุธของกูหน่อย เออเออคือคือคือเอากูเก็บอาวุธมานี่ชึบปุ๊บ ไม่ติดวะ อาวุธก้อนหินอันนี้ทิ้งไปหมดเลย เฮ้ย อันนี้ผืนดินสั่นแล้วก็ทอร์นาโดทิ้งไป ให้อันนี้ก็ทิ้งไปทิ้งไปแบคโค โอ้อันนี้ก็ทิ้งไป นี่ปืนก็ปรังปรังปังปรังปัง ทิ้งให้หมด เออ ลืม ทำไม สูงขึ้น เปร็วเปร็วเปร็วไปเลย แล้วก็ปืนเลเซอร์โง่โง่ ยานุภาพโคตรรุนแรง แรง ทับ แตก อะไร จะต้องระเบิดที่นี่ทิ้ง ไม่งั้น เจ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 อะอะไรวะเนี่ยไม่สนใจเลยโอ้โหโอ้ไม่มีพื้นตรงนั้นไม่มีพื้นที่เล็กๆเลยอะปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด จะเปิดปุ้มปุ้มมาดูกัน สตอนนี้นะครับผม กดบึ้ม เครื่องแคสเรียง เครื่องแคสแน่เลย มา